ของศาสตร์ลายเซ็นเดินทางมาถึงตัวอักษรตัว X แล้ว
X แล้วก็อะไร
X X แล้วก็ Y แล้ว
หรือว่า X หรือ F นะครับ X แล้วก็ Y Y แล้วก็
ข้างในยิ้มเลยนะอ่า
Z ข้างในยิ้มครับแสดงว่าถึงอักษรนี้ก่อน
ค่ะ ได้แต่ว่าตัว
มาครับ
X นี้เขาบอกว่ามีพลังยังไง เอ๊ะตัวอักษรตัวนี้ส่งผลอย่างไรบ้าง หรือแม้กระทั่งการเซ็นแบบดินน้ำลมไฟเซ็นแล้วส่งผลอย่างไรนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะได้ให้อาจารย์ได้วิเคราะห์กันนะ มาในส่วนของการเซ็นลายเซ็นตัว X แบบธาตุดินค่ะ
มาดูกันนะฮะ
อืม
รูปลักษณะทั่วๆไปหลักพื้นฐานนะปัจจัยหลักของคนที่มีลายเซ็นเป็นตัว X เป็นตัวอักษรตัวนำลักษณะนิสัยโดยรวมแล้วเป็นคนค่อนข้างนะฮะมีความชัดเจนกับความคิดแล้วก็รักหมู่รักคณะสูงเขาเรียกว่ายอมตายแทนเพื่อนได้นั่นจริงๆคือรักแท้ก็คือคนที่ชื่อ
ค่ะ
X นะ
อ๋อ
อันนี้จะพูดถึงเลย
ค่ะ
นะเป็นพี่รักแท้จริงๆเพราะเขาเองเขาพร้อมที่จะดูแลสิ่งที่เขาผูกพันแต่สำคัญยิ่งคือคนที่มี
ค่ะ
X เนี่ยมักจะรั่วไหลเรื่องการเงินบ่อยฉะนั้นทำธุรกิจเนี่ยเอาเปรียบเพื่อนยากแล้วลงทุนโดนโกงตลอดฉะนั้นทำได้อย่างเดียว
อืม ค่ะ โอ้ ค่ะ
อาจจะเป็นช่างกล้องนะหรือเป็นโปรดิวเซอร์
<laughs> ค่ะ
นะได้หรือจะทำงานต่างๆที่ด้านเรื่องของเอกสารต่างๆเขามีความละเอียด
อ่า ค่ะ
นะรัดกุมเขามีเสน่ห์ด้วยกับรอยยิ้ม
อืม ค่ะถ้ายิ้มเยอะๆมีเสน่ห์นึกออกเลยค่ะตอนนี้
นะครับ นึกได้ยังนะตอนนี้ นี่คือรูปลักษณะของเขาแต่ถ้าถามว่าธาตุดินเสริมยังไง แนะนำเลยว่าอักษรตัวแรกต้องเด่นชัดแล้วก็ผนวกกับรอยช่องว่างระหว่างลายเซ็นก็คือการเว้นวรรคการเว้นช่องไฟเนี่ยห้ามมีโดยเด็ดขาดนะครับส่วนตรงกลางลายเซ็นนั้นควรอาจตวัดจากส่วนท้ายลายเซ็นเนี่ยเอามาเป็นฐานล่างตรงตำแหน่งด้านหน้าของธาตุดินเพื่อส่งเสริมว่าเวลาทำหน้าที่การงานและการเงินเป็นข้าราชการนะทำงานรัฐวิสาหกิจหรือว่าเป็นอาอาชีพที่ต้องส่งเสริมเติมเต็มด้วยคนรอบข้างจะได้มีความลื่นไหลเงินจะได้ไม่รั่ว
อืม ค่ะ
แนะนำลายเซ็นลักษณะนี้เลยครับเซ็นชิดติดกันกับอักษรตัว X
นี่ตัว X ธาตุดินนี่เองนะต่อมานะคะ
ครับ ครับ
เป็นการใช้ลายเซ็นแบบธาตุน้ำค่ะ
นะครับ X นะ
X
ตัว X N O X N เยอะ
อ่า X เลย
ครับมาเอามาดูน้องมวยสังเกตว่า
ค่ะ
มันจะต่างกันตรงไหน
อืม
ลักษณะอักษรนำสำคัญนะครับไอการตวัดไขว้กันเนี่ย
ค่ะ
คือให้ขีดแล้วโง้งส่วนปลายอักษรตัวแรกเนี่ย
อืม
ให้อยู่ตำแหน่งให้ตรงท้ายลายเซ็นเลยเห็นไหม
ค่ะตัวสุดท้ายเลยอ่า
คล้ายๆกับโค้งเข้าไปอ่าตวัดกลับไปแล้วที่สำคัญเนี่ยควรจะมีด้านหน้าลายเซ็นอันนี้ไม่เหมือนใครเพราะ
อืมค่ะ
X เขาเป็นคนไม่เหมือนคนอื่นเขาก็ควรจะมีธาตุน้ำเพื่ออะไรเพื่อป้องกันให้คนมาเอารัดเอาเปรียบแล้วก็บางครั้งบางครั้งช่องว่างที่เรื่องการเงินหรือการลงทุนเนี่ยจะรั่วไหลไปเพราะคนอื่นถูกเอารัดเอาเปรียบจากคนรอบข้างเขาก็ควรจะต้องมีจุดด้านหน้ามากกว่าท้ายลายเซ็นนะครับ
อ๋อ อืม อ๋อ
แล้วสังเกตถ้าอักษรทั่วๆไปเนี่ยมักจะต้องตวัดธาตุน้ำเข้าไปด้วยเพื่อจะทำให้มีการซอฟซึมซับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนในส่วนที่ตัวเองได้เป็นอยู่จะได้เสริมฐานทั้งบริวารคนใกล้ชิดมิตรรู้ใจหรือญาติชิดเนี่ยเอามาส่งเสริมเติมเต็มเรื่องการงานให้เขานะครับฉะนั้นใช้ได้กับทุกอาชีพเลยธาตุน้ำครับกับตัว
อืม
X
ตัว X นี่แหละค่ะนะ
นะครับ
ต่อมานะคะ
ครับ
เป็นการใช้ลายเซ็นแบบธาตุลมค่ะ โอ้โห
อ่าตอนนี้ไอ้วุ่นวายไหมไม่ใช่วุ่นวายนะครับ ลักษณะลายเซ็นธาตุ X นะครับที่จะเน้นเรื่องของสมาธิกรรมฐาน
ค่ะ ค่ะ
ปรับระบบการให้คนอื่นไปในทิศทางเดียวกันบางคนอยากมีการปฏิบัติอยากมี sixth sense ลางสังหรณ์ที่ดีแต่จะใช้ลายเซ็นยังไงให้ถูกลักษณะอุปนิสัยตัวเองที่ตัว X อยู่แนะนำเลยครับว่าควรจะมีขีดตรงกลางลายเซ็นทั้งนิดหนึ่งขีดตรงนั้นเขาเรียกธาตุลมนะนะครับเพราะอยู่ตรงกลางลายเซ็น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะจะไม่เหมือนใครจะไม่มีใครเหมือนแล้วธาตุลมนี้ถามว่าใช้อาชีพอะไรได้ดีใช้อาชีพข้าราชการโดยเฉพาะเน้นครูบาอาจารย์นะครับสถาปนิก
อืม ค่ะ
ทนายความนะและที่สำคัญด้านจิวเวลรี่อัญมณีต่างๆงานด้านค้าประกันนะเซ็นลักษณะลายเซ็นธาตุลมจะลื่นไหลนะครับจะเติมเต็มกับส่วนที่ท่านขาดอยู่กับลายเซ็น
อ๋อ อืม
นี้เลยครับ
ค่ะ นี่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอมาตัวอักษรตัว X นี่หลายๆอย่าง มีเอกลักษณ์ของของแต่ตัวอักษรจริงๆนะ
อ่า ครับ
สุดท้ายธาตุไฟค่ะ
ธาตุไฟนะครับขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอเมื่อกี้พี่สุเทพก็ต้องป่าลั่น
อ๋อนี่แหละ ใช่ค่ะลั่นโหตกใจเลยอ่ะ
นะครับ นะครับอันนี้ก็ขอเป็นพระเอกก่อนนะ
อ่า
ลายเซ็นพระเอกเขาบอกว่าเป็นธาตุไฟนะเป็นกสิณไฟนั่นเองฉะนั้นสังเกตไหมครับว่าต้องตวัดแล้วก็เน้นตรงกลางลายเซ็นนั้นให้ขีดเป็นฐานล่างนะไม่ต้องใช้เส้นตรงอาจจะใช้เส้นโค้งหรือเส้นที่ตัดพาดผ่านจากอักษรตัวนำเพื่อจะผสมผสานให้ธาตุไฟนั้นมีพละกำลังความเป็นผู้นำให้เกิดขึ้นในหมู่คณะเพราะถ้าลายเซ็นธาตุไฟนี้ใช้ดีกับอะไรใช้ดีเจ้าของกิจการผู้นำผู้บริหารข้าราชการชั้นสูงนายกนะอบตอบจก็ตามลองใช้ประเภทนี้ดีครับนะฮะแล้วสิ่งต่างๆก็จะเกื้อกูลทำให้ท่านประสบความสำเร็จกับลายเซ็นสี่ธาตุขอไปสี่ธาตุด้วยกันกับคนที่ X นะครับ
นี่แหละนะคะเดินทางมาถึงตัวอักษรตัว
ครับ
X แล้วนะก็
ครับ
สี่ท่าด้วยกันสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่อยากจะมีแบบลายเซ็นที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองแบบนี้
อืม
จะมาเป็นตัวอย่างการส่งมาทางอีเมลได้นะ miracle underscore ch at hotmail dot com นั่นเอง